การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอเทพา ภายใต้การบริหารงานของนายสมพงษ์เรืองศิลป์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเทพา มีพนักงานและลูกจ้างจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าครอบคลุมพื้นที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร เจ็ด ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้าน และมีผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน สองหมื่นเก้าร้อยหนึ่ง ราย พี อี เอ เทพา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลเทพา อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงได้อย่างสะดวก สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งผ่านแอปพลิเคชัน Google Map และมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางอย่างชัดเจน มีงานบริการครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานขอใช้ไฟฟ้า งานรับชำระเงินค่าไฟฟ้าและค่าธรรมเนียมต่างๆ งานขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้างานศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร งานรับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยมีการจัดการข้อร้องเรียนผ่านระบบ พี อี เอ วี โอ ซี System และให้บริการรับแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี อี เอ เทพา เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการจัดสรรบุคลากรทดแทนในช่วงพักเที่ยง และเพิ่มบุคลากรในช่วงเวลาที่มีผู้เข้ารับบริการจำนวนมาก มีระบบเชื่อมโยงกับทะเบียนราษฎร์เพื่อให้สามารถขอใช้ไฟฟ้าได้ โดยไม่ต้องร้องขอสำเนาบัตรประชาชน พร้อมทั้งมีการใช้งานระบบลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ ได้มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้เข้ารับบริการผ่านระบบ Smile Box และมีการสำรวจความต้องการปีละหนึ่งครั้ง โดยนำผลการสำรวจไปวิเคราะห์เพื่อตอบสนองความต้องการ ซึ่งมีผลลัพธ์ความพึงพอใจไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ภายในสำนักงานได้จัดสรรให้มีระบบคิวอัจฉริยะ และระบบคิวสำรอง รองรับในกรณีมีเหตุฉุกเฉิน มีผังงานและป้ายบอกทิศทางอย่างชัดเจน มีที่นั่งพักคอย จุดบริการน้ำดื่ม จุดบริการแว่นสายตา ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ มีห้องน้ำที่สะอาดแยกชายและหญิง มีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่แยกเป็นสัดส่วน ที่จอดรถเพียงพอกับความต้องการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่บุคคลพิเศษครบถ้วน ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ พร้อมปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีรถเข็น ทางลาดและราวกันตก ประตูอัตโนมัติ ที่นั่งพักคอย และจุดบริการสำหรับบุคคลพิเศษ ถังขยะแบบเคลื่อนที่ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการที่มีปุ่มกดสัญญาณขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน มีพื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น จัดภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน ให้เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้เข้ารับบริการ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน รวมทั้งมีการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พี อี เอ เทพา ได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งยังได้ดำเนินโครงการ พี อี เอ ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ผ่าน ไลน์ Official รวมทั้งแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีบริการ e-Service ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่สามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ โดยไม่ต้องเดินทางมาสำนักงาน หรือแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน พี อี เอ Smart Plus จัดให้ได้ง่ายทุกเรื่อง พี อี เอ เทพา ได้มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ได้แก่ เครื่องมือพัน preform เครื่องช่วยผ่อนแรงปอกสายไฟฟ้าแรงสูงชนิดแซก และเครื่องมือปอกสายติดตั้งมิเตอร์ ซึ่งช่วยในการปฏิบัติงานและการให้บริการสะดวกและรวดเร็วขึ้น พี อี เอ เทพา ได้มีการยกระดับมาตรฐานคุณภาพบริการเหนือความคาดหมาย โดยติดตั้งมิเตอร์ขนาดไม่เกิน สามสิบ แอมป์ในเขตชุมชน จากเดิมติดตั้งภายใน สอง วันทำการ ลดเหลือติดตั้งภายใน หนึ่ง วันทำการ และการติดตั้งนอกเขตชุมชน จากเดิมติดตั้งภายใน ห้า วันทำการ ลดลงเหลือติดตั้งภายใน สาม วันทำการและได้มีการจัดทำโครงการ พี อี เอ Delivery สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ชุมชน มีการดำเนินกิจกรรม Safety Talk เป็นประจำทุกสัปดาห์ และทำ เค วาย ที เพื่อเน้นย้ำความปลอดภัยก่อนปฏิบัติงาน มีการฝึกอบรมสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย และทบทวนวิธีการปฏิบัติงานกรณีศึกษาจากเหตุการณ์อุบัติเหตุ พี อี เอ เทพา จะยังคงพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการแก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน